ยินดีกับรัชนกนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายไปได้ วันนี้ถือว่าเล่นได้
ค่ะ
top form มากๆเลยนะครับ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถือว่า top form มากค่ะคิดว่าเมื่อวานน่าจะเล่นดีกว่าวันนี้ค่ะแต่วันนี้ก็คู่ต่อสู้เหมือน จริงๆครั้งที่ผ่านมาเขาเล่นได้ดีกว่านี้ด้วยแล้วก็รวมถึงวันนี้เหมือนเขายังอาจจะคิด อาจจะเหมือนแบบพยายามจะกดหนูแบบว่าไม่ให้หนูแบบว่าชนะเขาในวันนี้อาจจะแบบเหมือนอยากชนะต่อเนื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าเกมรูปแบบการเล่นเหมือนเขาก็ออกแบบมีลูกทั้งกดดันเหมือนเสี่ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เมย์ ก็มีบ้างที่อาจจะมีหลุดบ้างแต่ก็พยายามที่จะเรียกความมั่นใจของตัวเองเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเรารู้ว่าตรงไหนคือจุดอ่อนของเราที่เราเล่นกับเขาอะค่ะก็พยายามที่จะ เล่นให้เป็นตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะ
การเจอคู่แข่งมือซ้ายนี่เคยมีเป็นปัญหากับเราบ้างไหมครับ
เจอเลยนะคะ
คู่แข่งที่ถนัดมือซ้ายครับ
อ๋อก็มันอาจจะมีเผลอบ้างค่ะในบางจังหวะเพราะว่าด้วยธรรมชาติของเราที่แบบเราฝึกซ้อมเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเล่นมือขวากันเยอะแล้วทีนี้ เวลาเราออกไป ออกจังหวะลูกนี้ควรจะเป็นแบบนี้แต่ว่าของเขามันเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็อาจจะมีเผลอบ้างแต่ว่าเกมแบดมินตันมันก็พยายามที่จะ คือหนูก็พยายามที่จะคิดในเรื่องของแบบให้เราตื่นตัวไว้ตลอดนะคะคือไม่ได้แบบว่าเล่นแต่ธรรมชาติที่เราถนัดอย่างเดียวก็พยายามที่แบบ ดูธรรมชาติของเขาด้วยค่ะ
ผ่านมา2รอบแล้วยังไม่ได้เจอบททดสอบหนักๆเลย อย่างนี้คิดว่าเรามีโอกาสไปถึงแชมป์ได้ไหมครับ
พรุ่งนี้ก็หนักแล้วค่ะก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าทุกคนนะคะเมย์ไม่ได้หมายถึงว่าใครจะมีอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็อาจจะเล่นอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเลยทำให้แบบว่า รูปแบบการตีอาจจะดูไม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็เฉินยู่เฟยก็จะเป็นนักกีฬาที่ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วก็เป็นรุ่นน้องหนูด้วยแต่ว่าสถิติหนูอาจจะเป็นรองเขาแต่ก็สำหรับรายการนี้เมย์ก็จะทำให้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ